ทำยังไง
ฮู
มี
ฮู ฮู ฮู
เขามีไหน
ฮู ฮู
หน้าบ้านหน้าดิ
นั่งข้างหลัง
หน้าบ้านหลัง
น้อง
นั่งหลัง
หน้าบ้านหน้าหลัง
ได้
นั่งหลังไปไหนวะทีนี้
หน้าหลัง
หือ
หน้าหลัง
นั่งข้างหลังมีเบาะนั่งดังได้เด้อไม่ตกเด้อ
น้องจะนั่งข้างหลังน้องจะไปไหน
นอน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 นี้นอนนอนนี้มาแจก
นะ
มาแจกตอนนี้เดี๋ยวนอนนี้เขาบอกดูจินี่
ดูอะไรโอ้น้องเจ็บตรงนี้
ตัวนี้ นอนนอนมา นอนวิ่ง
อ๋อ
วิ่ง
น้องล้มน้องวิ่ง
ทำไงอะทีนี้ นอนเข้าตูดแล้ว หึ มาออกให้หน่อย <laughs> มาออกให้หน่อยเอาหนอนเข้าตูดแล้ว
เอาออกให้ลุงหน่อย
อ้าวออกแรง
เว้ยกลัวแล้ว
ดูดาดูดาดูจุนดิ
อู้มันเข้าแล้ว
จุนดูดาดูจุนดิ
มันเข้าแล้ว
ดูดาดูจุนนะ
ฮะ
ดูดาดูจุนนะ